เดี๋ยวเราเริ่มจาก การสั่งของกันก่อนนะครับ ของผมหมดละ มาที่คอมนะครับ หรือว่าแตะที่ตะกร้า มุมบนซ้ายก็ได้นะครับ ถ้าใครสะดวกมาที่คอมก็มาที่คอมเนาะ หน้าสั่งของจะมีอยู่2หน้านะครับ ก็คือ Product สินค้าที่เราจะขายนะครับ แล้วก็ Furniture นะครับ ก็คือพวกชั้นวางตู้แช่ เดี๋ยวผมจะสั่งของนะครับ เอาเป็น อะไรดี เกลือถูกจัง เอานี่ ข้าว แล้วกด ใส่รถเข็นนะครับ กดปุ่มสีเขียวใส่รถเข็น แล้วก็กดที่คำว่า buy นะครับ buy อันนี้เขาจะให้เรา confirm order นะครับ ถ้าเราอยากเพิ่มสินค้าเราก็กดปิดไป แล้วก็ หาสินค้าเพิ่มนะครับ แบบนี้ ถ้าอยากบวกเพิ่มก็กดที่บวกนะครับ จากนั้นกดคำว่า buy buy เหมือนเดิม รอของมาส่งนะครับ จะมีเวลานับถอยหลังอยู่ ตอนนี้ของก็มาส่งแล้วนะครับ นี่จะหล่นลงมาจากฟ้าแบบนี้ ไม่รู้ว่าส่งมาแบบไหนนะ เราก็เปิดกล่องนะครับ เอามาจัดวาง กล่องเปล่าเราก็ไปทิ้งที่ถังขยะ ต่อไปจะเป็นการตั้งราคานะครับ เรามาที่ปุ่มเซตราคานะ ปุ่มทางด้านขวานะครับ ราคาสีขาวที่อยู่ข้างบนนะครับ 4.01 อันนั้นคือราคาของที่เราซื้อมานะครับ อันที่มันย่อขยายสีฟ้าๆเนี่ยคือราคาตลาด ราคาร้านอื่นๆนะครับ อันสีเขียวคือกำไรที่เราได้นะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ๆสีขาวเนี่ยคือราคาที่เราจะตั้งขาย ใครอยากได้กำไรเยอะๆก็ตั้งที่สูงๆนะครับ แต่ มันจะไม่มีคนซื้อนะครับ เดี๋ยวดูนะ ผมจะตั้งขายที่ราคาแพงสุด เดี๋ยวดูนะครับ คนที่เข้าไป เนี่ยผมตั้งราคาสูงสุดเขาไม่ซื้อนะครับ มันแพงนะ เพราะฉะนั้นเรา ลดลงมานะครับ ลดลงมา ถ้าใครที่ไม่รีบก็ตั้งได้นะ มันก็มีคนซื้อแหละ เอากำไร6 9.99 ซื้อไหม ซื้ออยู่นะครับไป ต่อไปจะเป็นการคิดเงินนะครับ การจ่ายเงินจะมีอยู่2แบบก็คือ จ่ายด้วยเงินสดแบบนี้เราต้องทอนเงินนะครับให้ดูเลขสีเหลืองบนหน้าจอ เลขข้างหน้าคือแบงค์นะครับข้างที่อยู่ข้างบน เลขข้างหลังที่เป็นจุด01คือเหรียญนะครับอันนี้เราจะต้องทอนจุด01ก็คือเหรียญ1เหรียญนะครับแบบนี้กดโอเค ถ้าจ่ายบัตรเราก็กดตามราคานะครับ 27.08 แบบนี้ นี่คือการ คิดเงินนะครับ